ยายไม่อยู่ อ๋อแม่น้ำเหรอน้ำพริก
สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน
มีน้ำพริก
YouTube นะครับ
หัวเหลืองนะ
วันนี้อยู่ที่ระยองนะครับ
หัวเหลืองน้ำพริก
หนึ่งถึงสาม มีนาคม สองห้าหกสอง นี้
อ่า
ตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มนะครับ สนามกีฬากลางจังหวัดระยองนะครับ
พริกแกงแม่
เขาก็มีจัดงานเทศกาลอาหารอร่อยระยองฮิ
อ่า
ครั้งที่เจ็ดนะครับ
อ่า
มีเชฟหมึกแดงจ๊ะจ๋า นะครับแจ็คไรเดอร์มานะครับ
เคล็ดลับเคล็ดลับเออ
ก็มาเดินชมงานกันครับว่ามีอะไรบ้าง
อืม
โอ้โห มีทุเรียนด้วยเหรอ
เออ
ที่ใช้ข้างๆกันไหมคะน้ำตาล
อืม
แหนมเห็ดนะครับ ฝรั่งกิมจู
เออ เราไม่ใส่ชูรสบนเวทีนะจนกว่าจะเอาลงไปข้างล่างเราถึงจะใส่นะ
แล้วก็ มี ทุเรียนด้วยนะครับ
ใส่ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลย
หยอกหยอกหยอก
ค่ะและต่อไปค่ะแม่คะ
อะไร ผัก
ผักปลอดสารนะครับ
ขมิ้นขาว
อ๋อ
ผักกูดมีผักกูด วางอะไร
มังคุดกวนนะฮะ
วานม่วงคือถ้าเป็นภาษาพื้นที่เรียกวานม่วง
วานม่วงค่ะ
เอาวานม่วงวานม่วง
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปากป่านะครับ
ใบเลีย อ่าอันนี้
มีตะลิงปิงอบแห้งตะลิงปิงหูยี
ใบชะพล ต้องเป็นใบชะพลูซอยด้วยเวลากินไปมันจะได้เนื้อในกรุบๆอยู่ในในปากอ่า
ไข่หมึกสดแท้นะครับ
อันนี้ อาชะอมผมนึกว่าผักกูด
น่ากินมากเลยครับ
อ่า
ชะอม
ชะอม
ขึ้นมา
เออ
ทำไมทำไมเราเราถึงใส่ชะอมคะ
อืม
เกี๊ยวปลาอินทรี
อ่า อ่า
โอ้ น่ากินมาก
ค่ะ
เออ
อ๋อแล้วแสดงว่านี่เป็นสูตรต้นตำรับ
มีข้าวมันไก่ไหหลำ
จากรุ่นสู่รุ่นนะคะการใส่ชะอมเนี่ยจะทำให้ช่วยชู
กลมกล่อมขึ้นเยอะ
มีน้ำแดง
กลิ่นของอาหารได้ด้วยใช่ไหมคะ
มีไก่น้ำแดง
อ๋อ
และสุดท้ายที่เด็ดขาดไม่ได้
นั่นก็คือ
หอยขม
ค่ะ
โอ้นี่มีผักกระชับด้วยนะ
คนชอบเยอะ
นี่จะเป็นผักกระชับนะครับ
ชอบแม่ ครับผมก็ชอบมากครับแม่
แม่บอกว่าคนชอบแน่นอนหอยแล้วก็หันหน้าไปข้างๆพี่แจ๊คบอกโดยเฉพาะสุภาพบุรุษ
ผมถึงต้องมา ครับ ใช่ครับใช่ครับผมถึงมาตามหอยถึงระยองนี่แหละครับผม
แม่คะ พี่แจ๊คดีแล้วที่เขาชอบหอยถูกต้องแล้ว
ครับผม ครับ
ฟาร์มปู
ถ้าเขาไม่
ผม
นิ่ม
ชอบ
คือ
เราเข้าใจกัน
เออ
โอ้มีชุด
เออ
อันนี้ปูนิ่มหรือเปล่าครับ
อันนี้ปูไข่ค่ะ ปูนิ่มอยู่นี่ค่ะ
อ๋อปูไข่
ปูนิ่มจะเป็นทอดใส่ตะไคร้ค่ะ
เออ
อ๋อครับ
หรือไม่ก็เป็นปูนิ่มทอดอย่างเดียวอะค่ะ
ปูดอง
อืม
ทอดให้ใหม่ร้อนๆเลยค่ะ
อ๋อใช่ใช่สมัยก่อนต้องเอามา
ปูดองนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยอย่างเงี้ย
แคะแคะกินทีละตัวเดี๋ยวนี้มีแกะให้
ร้อยปูดอง
ค่ะ
แล้วไม่ต้องห่วงนะคนแก่นี่เขาแกะกันง่ายเพราะว่าคนแก่เขาใช้ปากดูดเหมือนกัน
ผัดไทยปูนิ่ม
<laughs> ยอมยอมยอมแม่ยอม
ซี่โครงหมูซอสบาร์บีคิว
แม่
แม่คะร้านตุ่มแดงเนี่ยเวลาที่เราเริ่มต้นทำเนี่ยเมนูอาหารเนี่ยนับว่าเป็นเมนู
ว้าว
อืม
อาหารที่เรียกว่า signature เลยนะเป็นเมนูอาหารเด่นของร้านเลยไหมคะถึงเลือกเมนูอาหารนี้ขึ้นมาทำ
อืม
ก็คือ
และโชว์
ที่ที่เอามาเนี่ยคือทุกคนรู้จัก
ค่ะ
ของที่เราร้านอาหารบ้านตุ่มแดง
แกงขนงสับปะรดครับ
ครับ
ก็คือเขาก็บอกว่าอร่อยอร่อยอร่อยนะ
โซนนี้ก็มีกุ้งนะ
เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ฮะ
อืม
ที่ร้านตุ่ แดงเนี่ยคือปลาอินทรีทอดราดน้ำปลา
อ๋อ
จะเป็นเมนูเด็ด
ค่ะ
เอามาไหมวันนี้เอามาไหม
ไม่ได้เอามาค่ะ
แกงพื้นบ้าน
เออ
ไม่ใช้ตะหลิวใช้อะไรคะ
ของทางภาคตะวันออกครับ
ใช้กระบวยเนี่ยค่ะ
ใช้โอ้โห
ไก่กระวานหมู
นี่แม่ครัวของแท้เลยนี่
ชมวง
พี่แจ๊คพี่แจ๊คพูดดีๆ
กระบวย
แกงบอน
นะไม่งั้นเดี๋ยวจะ
เออ
แกงหมูกระทือ
โดนกระบวยได้
นี่กระบวยเออ
อืม มา
เป็นเวที
เนื่องจากแกงนะ
ปกติ
ใหญ่ครับ
มันต้องกะทิแบบแน่นๆหน่อยนะ
มีสาธิต
ค่ะ
อ่านะฮะแล้วก็เอาลงไป
การทำอาหารครับ ขึ้นจอใหญ่
ดับที่หนึ่งใส่กะทิแตกมัน
โอ้โหมาตรงนี้
อ่านะฮะถ้าเกิดกะทิไม่แตกนะครับไอหัวคนหัวคนที่มาเตรียมของให้ต้องแตกแล้วนะฮะ
มีอีกเพียบเลยครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะ
นะฮะ ตอนนี้เราทำให้
เนี่ย
ผมนึกว่า
มันนัวนะฮะ
ตอนนี้ตอนนี้เคี่ยวเคี่ยวอยู่ปุ๊บกลิ่นหอมๆเริ่มโชยขึ้นมาแล้วนะคะ
ไม่เยอะนี่เยอะมากเลยครับเนี่ย แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้นั่ง
กลิ่นของกะทิ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้จนกว่ามันจะแม่ครับตรงนี้เนี่ยเคล็ดลับถ้าไปทำที่บ้านเนี่ยใช้ไฟ
วันนี้มีครบเลยครับลูกชก ลูกลาน ลูกตาลครับ
แรงหรือไฟปานกลางไฟแรงเลยนะอ่าท่านผู้เกียรตินะฮะแกงคั่วหอยขมเริ่ม
ค่ะ ใส่
ใส่พริกแกงกะทิ
ซูชิ
พริกแกง
ครับ
กับหมูชมวง
กะทิลงไป
นะฮะ
ประมาณสักกี่ช้อนคะแม่คะ
กาแฟบ้านทวดปลาต้ม
สามช้อนนะคะ
โอ้โห
หวาน
แล้วก็ตามด้วย
และพริกแกงป่า อ๋อนะฮะ
พริกแกงป่า ก็ประมาณสักสามช้อนเหมือนกัน
เค้ก
ครับผมอันนี้
สัดส่วนให้เท่าๆกันนะคะ
คุกกี้
นี่ไม่ใช่ป่าธรรมดาแล้วนี่เป็นเป็นป่าดงดิบด้วยนะฮะนะเนื่องจากพริกนัว
เกี๊ยวปลา
ป่าป่าชายเลนป่าชายเลนระยอง
มากเลย
หมูกรอบทอดราด
แค่นี้ก็รู้สึกแบบ
ไปรับมาเมื่อกี้น้องไอรินบอกนะคะพาไป
น้ำปลา
เออ
เที่ยวมา
นะฮะ
มาแล้วก็เคี่ยวให้เข้ากันให้สัดส่วนเข้ากัน
แค่เข้ากัน อ่า มันจะมันมันไม่หกหรอกครับถ้าผมช่วยฮะ
ปูไข่นึ่งห่อหมกปูย่าง
ค่ะ ใส่หอยแล้วนะคะตอนนี้ ตรงนี้มันไม่ต้องเคี่ยวนานแค่พอให้เขาเข้ากันเฉยๆแล้วก็ใส่หอยลงไป
ผัดไทย มะพร้าวนมสดปั่น
ใส่โดยแบบกะประมาณนะคะแม่หรือทั้งหมดโหลนี้เลย ใส่หมดเลยเหรอคะแม่
ความอร่อยมันอยู่ที่หอยนี่แหละเอ
อ๋อ
โอ้มีผัด
อจะเก็บไว้ทำไมครับ
ผัดไทยแบบ
เออ
แบบทาง
แล้วอย่างนี้เราต้องทำเป็นแบบขลุกขลิกขลุกขลิกด้วย
ภาค
เออยังอยู่
อ๋ออยู่โน่นอีกเยอะ
หอยยังอยู่นู่นเยอะไม่ต้องห่วง
ตะวันออกครับ จะเป็นสไตล์ผัดแบบข้นๆแห้งๆนะฮะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ต้องแวะไปซื้อที่ร้านอยู่ดีนะฮะแล้ว
ขนมจีน
บอกเลยครับมีไม่อั้นเพราะว่า
ลูกชิ้นปลาครับลูกชิ้นปลา
ตอนนี้เนี่ยมีลูกน้องคอยดูดหอยอยู่ประมาณสิบห้าคน
มา จากนั้นนางก็เริ่มคนไปเรื่อย
ตำรัดแซ่บนัวบ้านค่าย
อ่าคนไปเรื่อยๆ
โรงแรมโกลเด้นซิตี้มีหมี่ฮ่องกงกระเพาะปลาครับ
แม่จะคุยทับตัวเองทำไม แม่บอกว่าปกติที่ทำที่ร้านเสร็จ
เจ๊น้องขนมไทย
ๆก็ขึ้นมาแล้วจะได้
ก๋วยจั๊บน้ำข้น
เพราะมี สองคนนี่แหละรำคาญอย่างเงี้ยเหรอ คุย
ไม่ขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องประชาสัมพันธ์
ขนมไทย
อ่า
โอ้เยอะมากครับ
อ่าไม่ใช่ ที่เสร็จไปแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเป็นที่ร้านเนี่ยเตาจะแรงกว่านี้ไฟจะเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่ปุ๊บ
เบเกอรี่
ปุ๊บเสร็จเลยอ่า
ก๋วยเตี๋ยวลุงสำราญมีจ้อเห็ดด้วยนะฮะ สวนเห็ดโอ้มี
อ่า
เมนูเห็ดก็มีครับ ลอดช่องแม่สำรวย
อ่า
อ๋อ ค่ะ
อ่า
อันนี้คือ
หัวหมวก
คนก็เริ่มทยอยกันมาครับมีอาหารเหนือด้วยครับลาบคั่วหมู
หรือชื่อ ถาม นี่นะฮะตรงนี้นะ
แกงฮังเลครับลำแตะแตะ
ผมว่าถ้าลุง หิว
หมูสะเต๊ะนะฮะ
โมโห
มีครบเครื่องจริงๆครับ
โอ้โห
โอ้บรรยากาศชิวๆกินตอนเย็นสบายๆครับ
นี่เลยผมอยากจะมาแม่ผมช่วยผม อ่าโอเคผมช่วยจับอ่าโอเค
พี่แจ็คจับนะคะ
ชายทุ่งกุ้งเผา
น้ำมัน
ตำไทย ตำปลาร้า ตำไข่เค็ม
เพื่อให้มีสีสันสวยงามนะ
ทอดมันหัวปี
อ่
คะ
ห่อหมกหัวปี
า
พริกเผาในสองช้อนสองสองตัวเล็ก
มะม่วงเบา
แล้วก็จากที่สังเกตสังเกตนะคะร้านสมแดงเนี่ยจะกะสัดส่วนโดยปริมาณทุกอย่างเท่ากัน
อ่า
ผักไฮโดรโปนิก
อ่า
ขนมกุยช่าย
เอาละ
น้ำพริกเผาน้ำปลาแล้วก็น้ำมันหอย
กระเพาะปลาครับ
อืม
น้ำตาลทรายขาวค่ะ
อืม
ที่ใส่ลงไป
น่ากินเลยอ่ะ
ใครกินข้าวสวยร้อนๆไหมคะ
อืม
อาหารฮาลาลก็มีครับซุปเนื้อเอ็นแก้ว
ครับผม
ด้านโน้นนะ
ข้าวหมกครับ ข้าวเนื้ออบ
ก็บอกอันนี้ด้วย
ข้าวหมกปักกี
อ๋อเดี๋ยวผักไม่สุก รอให้มันเดือดนิดนึง
ทีนี้เรารอให้เดือดก่อน
เผือกหิมะ
จริงๆแล้วอยากให้ทีมงานนะเอ่อเติมไฟให้แรงนิดนึงนะฮะเอ่อแม่
โอ้กระบับก็มีนะครับ
แม่
กระบับ
นะ ขอโทษแทนทีมงานด้วยนะ อ่าไม่เป็นไรถึงแม้ว่า
อาหารทะเล
นี่ถึงแม้ว่าไฟเตาแก๊สจะไม่แรงแต่ไฟในสวนนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลยไฟในสวนต้องมา คน
แล้วก็โอ้สารพัด
เอาแล้ว
นี่ครับ หมึกแก้วปลาแก้ว โอ้น่ากินมากเลย
อยากกินอะไรก็ได้หมด
แจงลอนย่าง
อ่าตอนนี้เดี๋ยวรอว่ามี
ทอดมัน โอ้เยอะจริงๆครับ ผม นำเสนอได้ไม่หมดนะครับ หมึกกระตอยนึ่ง หมึกกระตอยทอด ไข่ปลาหมึก ปลาไข่ ปูกระตอย ห่อหมก
ถูกต้องนะท่านผู้เกียรติครับ ร้านค้าทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบร้านพร้อมมากตอนนี้ของรางวัลก็พร้อมด้วยนะท่านผู้เกียรติครับนะ
นี่ครับ
มาในงานนี้ช้อปปิ้งครบทุก
มีเพียบเลยนะครับ
นะจะได้รับคูปองในการลุ้นโชคใหญ่ท่านผู้เกียรติครับหลังจากเมนูนี้
หมึกแดงมาด้วยครับ
ตัวไม่เอาดิเราไม่รู้เออ
นี่ครับหมึกแดง
แม่บอกกับพี่แจ็คได้บอก
เออเออ เออ เออ
เป็นอะไรที่เราต้องรู้กันแค่สามคนบนเวทีนี่แหละ
แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากครับผมจากระยองครับ